นึกคำอวยพรไว้ในใจนะจ๊ะขอไว้ในใจนะคะขอเสร็จแล้วค่อยเป่านะอ้าวเด็กๆขาช่วยร้องเพลงหน่อยเร็วหนึ่ง Happy อ้าวเป่าขอยังเป่าแรงๆไหม ตั้งตัวเป่าๆ วันนี้เป็นวันเกิดพี่ข้าวพี่ข้าวขออุตส่าห์เอาขนมเค้กมาเดี๋ยวจะแบ่งให้ทาน
จริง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 ๆเขาวันที่4ค่ะแต่เขาขอมานั่นก่อน
อ๋อขอมาก่อน
ขอมาก่อน
เด็กเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ <laughs> เสาร์อาทิตย์
รู้อีก อยากคุย
อยู่เงียบๆค่ะเงียบๆเดี๋ยวคุณครูแจกให้นะคะ
เด็กๆใครจะอวยพรหน่อยไหมอ้าวบอกพี่ข้าวว่าไงดี จะบอกพี่ข้าวว่าไงดีเร็ว
ขอประชาสัมพันธ์สำหรับปฐมวัยนะคะขอประชาสัมพันธ์สำหรับระดับปฐมวัยนะคะ
ๆเดี๋ยวจะเขาตัดขนมเค้กแล้วนะเร็วๆนั่น ลูก
ในวันนี้เวลา 16 นาฬิกานะคะ วันนี้ในเวลา 16 นาฬิกานะคะ คุณครูจะมาเรียนพร้อมกันที่ห้องเรียน 1/2 นะคะ คุณครูจะมาเรียนพร้อมกันที่ห้องเรียน 1/2 สำหรับคุณครูพี่เลี้ยงจะเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ที่ห้องเรียนที่ห้อง9/1ค่ะ ที่ห้อง9/1ในเวลา 16 นาฬิกานะคะสำหรับนักเรียนผู้หญิงนะคะ ตั้งแต่ไว้ที่ห้องเรียนห้องปฐมวัยนะคะเรียนกันที่ห้อง